สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิว Skibidi Toilet กับ Ultraman แล้วจะให้เลือกอะไรก่อนครับ Skibidi หรือว่าไม่ใช่ Skibidi Toilet หรือว่า Ultraman เชะ จะเอาอันไหนครับ จะเอาติ๊กตอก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 เวลาอยู่ตรงนั้นนะครับ
อ่าขอดู Skibidi Skibidi ก่อนครับ
เอายังไงดีกี่วิ เจอได้ครับเจออันนี้นะครับจะเอาตัวไหนก่อน
อันนั้นแหละชื่ออะไรครับ
ไม่ได้เนี่ยครับ
ใช่แล้ว
Speakerman ค่ะ Speakerman สังเกตด้วยไหมว่าผมไม่ได้ซื้อนะครับ ผมไม่ได้ซื้อของนะครับ ผมได้ซื้อของนู่นเลยทำไอพ่นนี่ เนี่ยครับ แล้วผมเห็นปืนไหมครับ คุณคุณนี่แต่เองนะครับ ใช่เฉย แล้วก็อีกตัวนะครับ เป็น Skibidi Toilet เว้ย นี่ Toilet ให้ทายว่านี่คือขาแมงมุมหรือว่าปืนครับ ให้ทายว่านี่คือเลเซอร์
ดูแล้วน่าจะเป็นปืนแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่เลยใช่
อือหือ
ใช่
ปืนเยอะจัง
แล้วก็เลเซอร์ออกจากตาครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างขอรบกวนนิดนึงนะครับโอ้โหหมามาแล้วครับ
รบกวน
แกะหรือหมาไม่รู้
อ้าวแต่รีวิว Ultraman ให้พ่อด้วย
ให้ทายว่านี่ชื่ออะไร มีใครรู้จักไหมครับ อีเล็กอะไร อีเล็ก อีเล็กเจ้าชายอะไร
อีเล็กอีเล็กอิเล็กตรอน
อีเล็กเคิง
อ๋ออิเล็กคิง
โธ่เอ้ย
โอ้อิเล็กคิงนี่ใครทำอะครับ เท่จังเลยอิเล็กคิงเนี่ยเท่จัง
ผมเองครับ
เลยใช่ป่ะดูดิ
ใช่ ใช่
อืมอาแจ๋ว
แล้วนี่พ่อทำครับ
โอ้โห แล้วแล้วตัวนี้กำลังทำท่าอะไรอยู่ครับเนี่ย Ultraman ตัวเนี้ย
ดูนะผมดูผมนะครับเชิด
โอ้โห แสง special อืม สุดยอด
ให้ทายว่านี่เป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
นี่ ใช่แน่เลย ตัวหนึ่งต้องเป็นหุ่นยนต์แน่เลย
ชื่อ สวัสดีครับ ผมจะมาสะกดจิตเธอเลยนะไอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เป็นตัวร้ายแล้ว แต่ยิงเธอเลยนะครับบายบายปัง
<laughs> โอเค จบการรีวิวแล้วยังครับเนี่ยวันเนี้ย
จบการรีวิวแล้วลืมอย่างหนึ่งรู้จัก Speakerman ที่มีไอพ่นไหมอะครับ
โอ้ยมันเป็นตัวอะไรอะมีไอพ่นด้วย เป็นไอรอนแมนหรือเปล่าเนี่ย
ตัวแดงๆก็จริงนะครับ
เออ
แต่ไม่มีสี
เอาขาหลุดไปแล้ว
แต่ไม่มีสีทองเลยครับ
อืม
ไอรอนแมนมีสีทองด้วย
แล้วแล้วตัวตัว Skibidi มันนี่ต่อนานไหมครับเนี่ย
สามสิบเท่าไหร่นาทีนะ หกครับ
<laughs> สามสิบห้าสามสิบหกนาทีอะมั้งอืม
สามสิบ หกครับสามสิบหกนาทีเสร็จนี่แล้วครับ ถ้าเกิดพวกคุณอยากซื้อเลโก้อันเนี้ยแพ็คใหญ่เลยสองอันด้วยสองแพ็ค นะครับพวกเพื่อนถ้าเกิดพวกเพื่อนรู้จัก Skibidi อะครับ หรือใครก็ได้อะ ที่รู้จัก Skibidi เยอะๆหรือว่าอะไรสักอย่าง ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยทำแต่ถ้าเกิดรู้จักนิดนึงก็เอามาต่อได้นะคะบ๊ายบาย ขอปังอีกทีปัง บ๊ายบายครับ ขอรีวิวขอกดไลค์ด้วยนะคะบาย
อืมเท่จังเลย
กดกระดิ่งด้วยลืมไป บ๊ายบาย
โอเค